เรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้า ผิวหน้าก็คือล้างหน้า นะครับ วันนี้เราเชื่อว่านะครับ เจ้ามูสตัวนี้เป็นมูสซึ่งแตกต่างจากที่อื่น มันเป็นเมคอัพรีมูเวอร์ด้วย มันนำเอาเขาเรียกอะไรครับ ความสกปรกหรือแม้กระทั่งเรื่องเครื่องสำอางออกจากผิวได้อย่างหมดจด เขาบอกว่า 5 อันดับของผิวที่มีปัญหา สิวเกิดจากการอุดตัน รอยสิว รูขุมขนก้าง ฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ผิวแห้ง นี่คือปัญหาของคนแทบจะทั่วโลก แต่ถ้าในประเทศไทยนะครับ อากาศร้อนชื้นแบบนี้ เรื่องของฝ้าเรื่องของสิวก็จะมีมากขึ้น แต่สุดท้ายถ้าหน้าของเราถูกทำความสะอาดได้ชั้นนี้ล้ำลึก และสามารถบำรุงผิวไปด้วย นี่คือโจทย์ที่เราทำ MOUSSE CLEANSING ของ Lion Nut โดย Lion Mall พูดให้ฟังง่ายขึ้นครับ ของเราเป็นโฟมมูสนะครับ ฉีดลงในมือนะครับ น้ำเปียกหน้านะครับ แล้วคุณขยี้ไป ระหว่างที่คุณขยี้หน้า มันจะเข้าไปในชั้นล้ำลึกของเซลล์ผิว มันจะดึงเอาเมคอัพ พวกแป้ง พวกรองพื้นของคุณออก ในขณะเดียวกันตัวมันเราใส่สารบำรุงผิว เราเป็น MOUSSE CLEANSING หน้าที่บำรุงผิวไปในตัว เพราะงั้นคุณสามารถละเลงหน้าบำรุงผิวได้ประมาณสัก1 นาทีนะครับ กลิ่นมันจะละมุนมาก ไม่ระคายผิว และหลังจากล้างหน้าแล้วเนี่ย มันจะไม่ดึงเอาความชื้นโดยธรรมชาติของเราที่ทำให้หน้าแห้ง นี่คือสรรพคุณและผลลัพธ์ของเรา เพราะฉะนั้นการดีไซน์ของเราเป็นพรีเมียม ราคาของเราหลักร้อยนะครับว่าเนื้อโฟมนุ่มมันจะละมุนผิวมากๆนะครับ และเวลาล้างน้ำออกคุณจะสัมผัส ได้ทันทีณนาทีนั้นว่าผิวคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น และดูสะอาดขึ้น หากใช้ไปสักระยะหนึ่งประมาณ 1-2 สัปดาห์ คุณจะเห็นว่าสิวฝ้ารอยกระจุดด่างดำคุณจะจางลง เพราะมันทำความสะอาดได้ล้ำลึกและ ดูแลเรื่องของผิวบำรุงผิวไปด้วยนะครับ นี่คือ MOUSSE CLEANSING นะครับ ของ Lion Mall